สวัสดีครับวันนี้ร้านตะวันไฮโลไฮเทคนะครับผมก็จะมาเสนอสินค้านะครับตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับผมนะฮะ ก็กำลังเป็นที่นิยมเลยนะครับผมทางร้านเราก็เป็นจัดจำหน่ายเป็นเจ้าแรกๆเลยนะครับผมก็เรียกว่าจานล้มลุกครับ มีจานหนึ่งใบครับจานใบสวยมากครับผมนะฮะ สวยมากเหมือนวัดดวง 100% เลยนะครับ ก็มีลูกวัดดวงให้3ลูกครับ เสียงใสครับเสียงเพราะครับผมนะฮะดินไหลปกตินะครับไม่ดูดไม่ติดจานนะครับผมก็จะมีลูกงานหนึ่งลูกนะครับผม เล่นได้ทั้งหน้า4และหน้าลายนะครับ ก็หลักๆก็หน้า4ก็จะได้ เยอะเล่นลูกเล่นได้เยอะฝานะครับส่วนหน้าลายก็ เล่นได้นะครับเดี๋ยวจะทดสอบทั้งหน้า4และหน้าลายนะฮะ การใช้งานของมันก็ไม่ยากครับก็ล้มลูกครับล้ม6ครับ แล้วว่าเขย่าก็จะเป็น6นะครับ อย่างเงี้ย นะครับเอาอะไรบ้าง5ครับผมเขย่าจุดไหนก็ได้นะครับนี่ครับ5ครับ ล้ม5นะครับอยากก็จะเป็น5ครับนะครับ ล้ม2ครับล้ม2นี่ก็เลยครับล้ม2ตรงนี้ข้างบนไม่จำเป็นต้องซ้ายฝาเลยนะครับล้ม2ครับนี่ครับ ก็เขย่าพอดีพอดีนะครับนี่นะครับผมล้ม6ครับล้ม6ตรงนี้ครับ ข้างบนก็ได้ครับ6นี่นะครับ ล้มเอียวครับล้มเอียวตรงนี้ก็ได้ครับล้มเอียวตรงนี้ครับ ก็อย่าเอาเป็นเอียวนะครับ นะฮะ การใช้งานของมันก็อย่างนี้นะครับในกรณีเอารูปประกอบมาลงครับ สมมติเปิดนี้เราต้องการเล่นสูงครับเราล้ม6ไว้เลยครับ นะฮะ ลบลูกงาน6ไว้นะครับส่วนลูกปล่อย2ลูกนี้ปล่อยให้เป็นอิสระไปนะครับเปิดนี้มี6แน่ครับ ครับ เห็นไหมครับ มี6แน่ครับผมนะครับ ต่อไปฮะเราต้องการเอียวครับมันทางต่ำครับ คือลูกนี้มันไว้ตรงไหนก็ได้ครับจุดไหนก็ได้นะครับอยู่จุดไหนอยู่บนอยู่ล่างอยู่ไหนก็ได้ครับขอให้เราล้มฮะลูกงานไว้อย่างนี้กันนะครับ ตอนนี้ก็จะมีเอียวครับ เห็นไหมครับ เขย่าแน่หน่อยก็ได้นะครับพอให้ลูกวัดดวง2ลูกให้ไปนะครับล้มเอียวเหมือนเดิมนะครับ นี่ครับนี่เห็นไหมครับ ไปถึงตูดเลยนะครับ ก็เขย่าแรงได้นะครับนะครับในกรณีอันนี้คือหน้า4นะครับส่วนเราจะมาแนะนำเป็นหน้าลายกันบ้างนะครับ ในกรณีหน้าลายนะฮะ กรณีหน้าลายลูกออก4 6เอี่ยวนะครับ สมมติกรณีลูกออก4 6เอี่ยวนะครับลูกงานตัวนี้ครับเราสามารถยืนได้นะครับเราสามารถยืนได้อย่างในกรณีนี้นะครับ ลูกงานจะอยู่หน้าเอี่ยวนะครับสั่งยืนนะครับ2ลูกก็จะวิ่งปกตินะครับ โอเคนะครับลองดูนะครับ นี่ครับ เหลือเอี่ยวยืนอยู่ครับนะฮะ เปิดต่อไปนะครับถ้าเราต้องการยืน5นะครับผมเอี่ยว2 5นะครับ เราก็เอาต้องการ5ยืนนะครับแล้วก็เอา ลูกงานนะครับตั้งไว้หน้า5ไว้นะครับ แล้วลูกอื่นก็เปลี่ยนเป็นหน้า เดี่ยว2 5นะครับ เปิดที่ยืน5มี5แน่นอนนะครับอันนี้สำหรับหน้าลายนะครับจานล้มลุกนะครับเล่นได้2แบบนะครับทั้งหน้าสีหน้าลายนะฮะ นะครับผมเปิดนี่มี5แน่นอนครับ ไปให้2ลูกวิ่งไปครับนะครับ พอเรายืน5ไว้นะครับ เห็นไหมครับ5ยังอยู่นะครับ กรณีต่อไปเราจะยืน2ก็ได้ครับเราก็เอามา2ครับมาเป็น2ตัวนี้ก็เปลี่ยนเป็น5ซะ2ยืนแน่ครับนะครับอันนี้คือหน้าลายนะฮะนี่นะครับ นี่ครับ2ยืนนะครับเห็นนะครับผมตัวนี้เล่นทั้งหน้าสีหน้าลายนะครับผม ลูกไม่ดูดไม่ติดจานนะครับดินไหลปกตินะครับ นะฮะงานสวยครับ สวยจานสวยงามมากเลยนะครับผม สนใจก็ติดต่อได้นะครับร้านตะวันไฮโลเทคชลบุรีนะครับผม นะฮะ ผมจะทิ้งช่องลิงก์ไว้นะครับด้านล่างนะครับก็มีทั้งเพจ Facebook ช่อง YouTube นะครับเข้าไปกด Subscribe ติดตามได้เลยนะครับจะมีสินค้าใหม่ๆมานำเสนอตลอดนะฮะ ราคา ถูกๆครับสินค้าคุณภาพนะฮะ นะครับลูกค้าถ้าเคยสั่งซื้อแล้วก็จะรู้นะฮะว่าชื่อนี้นี่คุณภาพแน่นอนจัดส่งเร็วแน่นอนนะครับ ไม่มีโกงไม่มีหลอกนะครับ เราเปิดขายสินค้าบน Facebook มาเป็น10 กว่าปีนะฮะเจ้าแรกๆบนโซเชียลเลยนะฮะโอเคนะครับก็ฝากด้วยครับตะวันไฮโลเทคชลบุรีครับผมขอบคุณครับ